สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผมวิทยา วุฒิไกรเกรียงนะครับ พี่น้องที่รักครับ ท่าทีเป็นสิ่งที่สำคัญมากเหลือเกิน ในการที่เราดำเนินชีวิต และเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสนพระทัยทรงทอดพระเนตรดูข้างในจิตใจของเราว่าเรามีเขาความคิดอย่างไร วันนี้ผมจะนำท่านให้มาพิจารณาดูตัวท่านเองนะครับว่าเรามีท่าทีต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่างไรบ้างครับ
1 ซามูเอลบทที่18 ข้อ 1 ถึง 9
เมื่อดาวิดทูลซาอูลเสร็จแล้ว พระทัยของโยนาธานก็ผูกพันกับจิตใจของดาวิด และโยนาธานทรงรักดาวิดอย่างรักชีวิตของพระองค์ และวันนั้นซาอูลก็ทรงกักตัวดาวิดไว้ไม่ยอมให้กลับไปบ้านบิดาของเขา แล้วโยนาธานก็ทรงทำพันธสัญญากับดาวิด เพราะพระองค์ทรงรักเขาอย่างกับรักชีวิตของพระองค์ โยนาธานก็ทรงถอดเสื้อคลุมที่พระองค์ทรงใส่ พร้อมทั้งเครื่องอาวุธแม้แต่ดาบคันธนูและเข็มขัดประทานแก่ดาวิด และดาวิดก็ออกไปทุกแห่งที่ซาอูลทรงใช้ไปเขาประสบความสำเร็จ ดังนั้นซาอูลจึงทรงตั้งเขาให้อยู่เหนือพวกนักรบ สิ่งนี้เป็นที่ชอบในสายตาของประชาชนทั้งปวงและในสายตาของพวกข้าราชการของซาอูลด้วย เมื่อพวกเขากำลังกลับเข้ามาดาวิดก็กลับจากการฆ่าคนฟิลิสเตีย พวกผู้หญิงก็ออกมาจากเมืองทั้งหมดของอิสราเอล ร้องเพลงและเต้นรำต้อนรับพระราชาซาอูลด้วยรำมนาด้วยเพลงร่าเริงและด้วยเครื่องดนตรีและพวกผู้หญิงร้องรับเมื่อเต้นรำกันว่า ซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆและดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆซาอูลกริ้วยิ่งนัก คำที่ร้องนี้ไม่เป็นที่พอพระทัยพระองค์เลยพระองค์ตรัสว่า พวกเขายกย่องดาวิดว่าฆ่าคนเป็นหมื่นๆส่วนเราเขาว่าฆ่าแต่เพียงเป็นพันๆ นอกจากราชอาณาจักรแล้วดาวิดจะได้อะไรอีกเล่า ซาอูลก็ทรงจับตาดูดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป
พี่น้องที่รักในพระคริสต์ครับ เมื่อกษัตริย์ดาวิดได้เอาชนะโกลิอัท กษัตริย์ดาวิดเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นในสังคมและกองทัพอิสราเอล ในตอนท้ายของพระคัมภีร์ตอนนี้ที่เราได้เรียนรู้กันในข้อ ที่ 8 ที่ 7 ที่ 8 นะครับบอกว่าผู้หญิงของอิสราเอลก็ร้องรับเมื่อเต้นรำกันว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆแต่ดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆคำพูดคำนี้หรือว่าเนื้อร้องเพลงตอนนี้นะครับกลับให้สิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของสองพ่อลูกที่ไม่เหมือนกันคือกษัตริย์ซาอูลและโยนาธานพี่น้องที่รักครับถ้าเกิดเราได้ดูในข้อแรกข้อ1ของบทที่18นะครับเราจะพบว่า เมื่อดาวิดได้ทูลซาอูลเสร็จแล้วโยนาธานก็รู้สึกมีความผูกพันกับจิตใจของดาวิดเป็นอย่างมากและโยนาธานก็ทรงรักดาวิดอย่างรักชีวิตของพระองค์เอง พี่น้องที่รักครับหลายๆครั้งเราเห็นความสำเร็จของผู้คนเราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเรามีท่าทีอย่างไรครับโยนาธานได้มองถึงความสำเร็จของดาวิดเป็นพระพรของพระเจ้าที่ได้ทรงส่งคนของพระองค์นั้นมาเอาชนะคนฟิลิสเตียหรือโกลิอัทที่เป็นขวากหนามอันยิ่งใหญ่ที่กั้นขวางความสำเร็จของชนชาติอิสราเอลแต่พี่น้องที่รักครับเมื่อกษัตริย์ซาอูลได้ฟังถึงเนื้อร้องเพลงซึ่งเป็นเพียงคำร้องฉลองของผู้หญิงที่เขาคิดกันสดๆในเวลานั้นนะครับเหมือนกับที่ บทเพลงเมื่อโมเสสพาประชาชนอิสราเอลข้ามทะเลแดงก็มีการร้องเพลงสรรเสริญในลักษณะนี้เช่นเดียวกันเมื่อผู้หญิงร้องเพลงว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆแต่ดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆในจิตใจของซาอูลก็เกิดความกริ้วยิ่งนักในข้อ8บอกว่าซาอูลกริ้วยิ่งนักและคำที่ร้องนี้ไม่เป็นที่พอพระทัยพระองค์เลยพี่น้องที่รักครับสิ่งที่สำคัญของเราก็คือว่าเราควรจะสำรวจท่าทีของเราในแต่ละวันให้ดีในพระคัมภีร์ได้เคยเตือนเราว่าให้เรารักษาใจของเราด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะชีวิตนั้นเริ่มต้นออกมาจากใจ เป็นเรื่องจริงทีเดียวครับพี่น้องที่เราจะต้องรักษาใจของเราด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะว่าท่าทีในจิตใจของเรานั้นมีผลมากมายเหลือเกินต่อสิ่งที่เราจะแสดงออกมาและเป็นความจริงรวมทั้งเป็นสิ่งที่พระเจ้านั้นให้ความสำคัญและทอดพระเนตร ผมอยากจะนำทุกท่านนะครับได้มาถึงท่าทีที่จะเป็นประโยชน์ในการที่จะ เป็นท่าทีในแง่บวกและสนับสนุนให้เราเป็นคริสเตียนที่รักพระเจ้าเป็นคริสเตียนที่ทำตามน้ำพระทัยที่ดีขึ้นผมจึงอยากจะให้เราเรียนรู้จากชีวิตของโยนาธานด้วยกันนะครับพี่น้องที่รักครับโยนาธานมี3ท่าทีที่เป็นประโยชน์อย่างมากในการที่เราจะเอาเป็นแบบอย่าง ท่าทีแรกอยู่ในข้อที่1นะครับก็คือท่าที ที่มีความรัก โยนาธานเมื่อได้เห็นดาวิดทูลซาอูลแล้วโยนาธานก็เกิดความรู้สึกผูกพันกับจิตใจของดาวิดและทรงรักดาวิด เราควรจะมีความรักซึ่งกันและกันกับพี่น้องที่รับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าแน่นอนครับเมื่อเรารับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ย่อมมีการอวยพรเกิดขึ้นอย่างมากมายในราชกิจของพระองค์บางครั้งพระเจ้าก็อวยพรคนนั้นมากบางครั้งพระเจ้าก็อวยพรคนนี้มากซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นจะได้มาตั้งอยู่ในประเทศไทยของเราแต่หลายๆครั้งถ้าเกิดเราไม่สำรวจท่าทีของตัวเองให้ดีเราไม่ระมัดระวังให้ดีนะครับมารก็อาจจะทำงานในจิตใจของเราและอาจจะกลายเป็นความคิดอิจฉาริษยาแทนที่จะเกิดเป็นความรักขอให้เราสำรวจท่าทีว่าเรามีความท่าทีของความรักหรือไม่นะครับท่าทีที่2ครับพี่น้องครับอยู่ในข้อที่3นะครับ โยนาธานทรงทำพันธสัญญากับดาวิดเพราะพระองค์ทรงรักเขาอย่างกับรักชีวิตของพระองค์ โยนาธานได้ทำพันธสัญญากับดาวิดเป็นท่าทีของความสัตย์ซื่อเป็นท่าทีของความไว้เนื้อเชื่อใจกันผมอยากจะให้หนุนน้ำใจพี่น้องนะครับที่เราจะมีท่าทีแห่งความสัตย์ซื่อต่อพี่น้องรอบข้างต่อพี่น้องคริสเตียนต่อผู้ร่วมงานในราชกิจของพระเจ้าเหมือนอย่างที่โยนาธานมีกับดาวิดพี่น้องที่รักครับมีไม่มากเลยนะครับที่พระเจ้าจะทรงอวยพรใครสักคนหนึ่งให้ทำราชกิจของพระเจ้าอย่างเกิดผล สิ่งที่สำคัญเราไม่ใช่เพียงแต่ รักเขาเท่านั้นนะครับแต่เราควรจะมีท่าทีแห่งความสัตย์ซื่อในการรับใช้ เคียงบ่าเคียงไหล่ด้วยกันถึงแม้ว่าพระเจ้าจะอวยพรเขามากหรือเราน้อยหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นได้รับเกียรตินี่เป็นสิ่งที่ประเด็นที่สำคัญที่สุดนะครับที่เราไม่ควรจะมาเปรียบเทียบซึ่งกันและกันแต่เราควรจะมีความสมานสามัคคีและสัตย์ซื่อต่อกันและกันเหมือนอย่างที่โยนาธานได้ทำพันธสัญญากับกษัตริย์ดาวิดท่าทีสุดท้ายนะครับก็คือท่าทีแห่งการสนับสนุนและยกชูพี่น้องที่รักครับกษัตริย์ดาวิดนั้นเป็นบุตรของเจสซีเป็นบุตรของคนธรรมดาทั่วๆไปเมื่อเทียบกับโยนาธานซึ่งเป็นบุตรของซาอูลเป็นกษัตริย์ของอิสราเอล พี่น้องลองดูที่ข้อ4ด้วยกันนะครับข้อ4บอกว่าโยนาธานได้ทรงถอดเสื้อคลุมที่พระองค์ทรงใส่พร้อมทั้งเครื่องอาวุธแม้แต่ดาบคันธนูและเข็มขัดประทานแก่ดาวิดพี่น้องที่รักครับในสมัยของอิสราเอลนั้นเสื้อคลุมและเครื่อง นุ่งห่มต่างๆของโยนาธานในฐานะที่เป็นเจ้าชายคนหนึ่งของกษัตริย์ซาอูลนะครับเป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่งของการแสดงการยอมรับการแสดงถึงฐานะของตัวเองว่าตัวเองเป็นใครแต่โยนาธานได้ทรงถอดเสื้อคลุมของพระองค์สวมใส่ให้กษัตริย์ดาวิดพร้อมทั้งมอบเครื่องอาวุธต่างๆดาบซึ่งเป็นอาวุธประจำกายคันธนูและเข็มขัดประธานต่างๆให้กับกษัตริย์ดาวิดซึ่งเป็นท่าทีของการยอมรับการสนับสนุนและพร้อมจะยกชูคนของพระเจ้าขึ้นพี่น้องที่รักครับถ้าพระเจ้าอวยพรให้ท่านมีโอกาสได้รับใช้กับคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้และทรงอวยพรเป็นพิเศษขอให้ท่านมีความรู้สึกชื่นชมยินดีนะครับเพราะว่าเราจะมีโอกาสได้รับใช้เคียงบ่าเคียงไหล่กับวีรบุรุษแห่งความเชื่อซึ่งพระเจ้าประทานให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรานี่เป็นท่าทีที่เราควรจะมีอย่างยิ่งในชีวิตของเรานะครับอย่าลืม3ท่าทีของโยนาธานนะครับท่าทีของความรักท่าทีของความสัตย์ซื่อและท่าทีของการสนับสนุนและยกชูหวังว่าวันนี้ทุกท่านจะได้รับท่าทีที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าและตรงนำน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ